ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANSHIP
และตอนนี้เราอยู่กันที่
สแตมฟอร์ดบริดจ์
คลิปนี้จะพาไปดูบรรยากาศการไปดูเชลซีที่อังกฤษครั้งแรกกันครับ ซึ่งนัดที่ไปดูก็คือนัดที่เชลซีเปิดบ้านเจอสเปอร์ ดื่มด่ำบรรยากาศตั้งแต่ตอนวอร์มอัพไปจนถึงตอนฉลองยิงประตูชัย เอาบรรยากาศมาให้แบบจัดเต็มเลยครับ จากนั้นก็ต่อด้วยการพาไปทัวร์สนามแบบจัดเต็ม พร้อมรายละเอียดแบบชัดๆเลยครับว่าการทัวร์สนามเนี่ยเขาจะพาเราไปชมอะไรบ้าง อีกทั้งยังพาเข้าไปดู Megastore แล้วก็ museum ของเชลซีด้วย พาไปดูถ้วยแชมป์กัน ปิดท้ายด้วยการสรุปงบค่าใช้จ่ายในการมาดูเชลซีที่อังกฤษกันครับ เพื่อเป็นแนวทางให้คนที่มีความฝันอยากมาดูเชลซีที่อังกฤษสักครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปดูเชลซีกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปดูเชลซีแข่งกับสเปอร์ครับผม แต่ว่าถ้าตอนที่หลายคนดูคลิปนี้ก็คงจะรู้ผลแข่งไปแล้วแหละครับ ซึ่งเชลซีก็ต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้ววิธีการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินหรือจะนั่งรถบัสนะ ไปลงที่สถานีฟูแล่มบรอดเวย์ทั้งคู่เลย แต่ผมเลยนั่งเป็นรถบัสครับ เพราะว่ามีป้ายรถบัสอยู่หน้าโรงแรมเลย ซึ่งนัดนี้ก็เป็นนัดแรกของผมครับที่มาดูบอลที่ประเทศอังกฤษ และที่สำคัญมาคนเดียวด้วยงั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยแล้วกันครับ ทุกคนครับ ผมอยู่หน้าสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วพอมันเห็นแล้วมันตื้นตันใจมาก เราเชียร์มาประมาณ 10 กว่าปี ในที่สุดเราก็ได้มาดูเชลซีที่สนามแล้วครับเมื่อกี้ทางเดินเข้ามานะครับ ข้างหน้าทุกคนไม่ต้องตกใจเลย มันจะเป็นแค่การตรวจกระเป๋า เราโชว์ตั๋วให้เขาดูแป๊บเดียวเราก็ผ่านเข้ามาได้แล้วครับ และนี่ก็คือรูปปั้นหนึ่งเดียวหน้าสนามเชลซีครับก็คือปีเตอร์ออสกูดตำนานของเรา หน้าสนามก็ใส่เป็นถ้วยแชมป์ที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ แต่เดี๋ยวจบปีนี้ก็คงจะมี นี่ถ้วยยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ติดตรงนี้เนาะ มันก็คงต้องแชมป์แหละปีนี้ ขอโทษที่ฝอยเยอะครับทุกคน แต่มัน ตื้นตันใจเหลือเกิน เมื่อกี้มาคนเดียวก็ได้รูปถ่ายไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่ามีคนเกาหลีมาคนเดียวเหมือนกันก็เลยผลัดกันถ่ายกับเขาครับ คือบอลน่ะคืนนี้เตะ2ทุ่มเนาะเวลาไทยก็ตี 2แต่ผมมาถึงตั้งแต่ประมาณ5โมงครึ่งเพราะอยากมาเก็บบรรยากาศอยากมาเดินรอบสนามก่อน คือจริงๆอ่ะผมอ่ะแผนว่าจะมาทัวร์สนามก่อน จริงๆอ่ะผมไม่ได้จะมาดูนัดสเปอร์เลย แต่จะมาดูนัดที่เจอกับอิปสวิชครับ ซึ่งเตะวันที่ 12 จริงๆอ่ะ book ทุกอย่างให้หมดแล้วเหลือแค่ซื้อตั๋ว สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับ พอเชลซีเข้ารอบยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะ นัดอิปสวิชอะเลื่อนจาก 12 เป็น 13 แล้วแผนผมอะจองอะไรล่วงหน้าจองไปปารีสหมดแล้ว มันก็เลยแบบขยับตรงนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องทิ้งตั๋วและจองตั๋วเครื่องบินใหม่ บินมาดูนัดสเปอร์แทนครับผม ดังนั้นถ้าใครวางแผนจะมาดูเชลซีที่สนามนะครับ แนะนำให้เผื่อเวลาล่วงหน้าไว้ด้วย สักวัน 2 วัน เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันสามารถแบบขยับวันได้บางทีมันอาจจะเลื่อนก็ได้ ดังนั้นก็ต้องเผื่อเวลากันดีๆครับ ตอนนี้ขอเข้าไปซื้อผ้าพันคอที่เมกาสโตร์กันดีกว่า ผ้าพันคอคอลเลกชันครบรอบ 120 ปียังมีอยู่ครับ เอาเลยละกัน 20 พาว ได้ผ้าพันคอออกมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็คือทำการเดินรอบสนามเล่นๆเพราะว่า gate ประตูยังไม่เปิด ซึ่งคืนนี้ผมมีภารกิจครับ ก็คืออยากดักถ่ายรูปกับนักบอลถามรุ่นพี่ที่เขามาดูบอลที่เชลซีบ่อยๆเขาแนะนำมาครับว่าเนี่ยตรงประตูตรงเนี้ยนักบอลหลังจบเกมเขาจะออกมาตรงนี้ครับมาดูนะครับว่าคืนนี้จะมีใครออกมาหรือเปล่า ซึ่งพี่ที่แนะนำเราก็คือพี่ชายสุดที่รักของผมเองครับพี่แบงค์ iBank Story เดี๋ยวแปะชื่อช่องให้ดูปุ๊บนี่พี่เขาทำคลิปมาดูบอลที่เชลซีเยอะมากๆเลยเสียดายครับจริงๆตอนแรกนัดมาดูด้วยกันแต่นัดอิปสวิชมันเลื่อนครับแล้วนัดนี้เขาก็เคลียร์งานไม่ทัน นี่น่าจะเป็นเหล่าเชลซี young player ของเราครับ ถ่ายไว้ก่อนเผื่อดังเราวิธีซื้อตั๋วเชลซีนะครับ ของผมมาซื้อจากเอเจนซี่ไทยนะ จริงๆ หลักๆมันจะมีซื้อจากเอเจนซี่ไทย ซื้อจากเอเจนซี่ต่างชาติ เพราะว่าจริงๆ กดในระบบเชลซีเนี่ยไม่ทันอยู่แล้วครับ ดังนั้นผมคิดว่าซื้อกับเอเจนซี่ไทยเนี่ยจะสบายใจกว่าครับ อย่างของผมมาซื้อกับเพจเชลซี Ticket นี้เลย จริงๆอ่ะเขามีขายตั๋วของหลายทีมด้วยนะ ไม่ได้มีขายแค่ของเชลซี แล้วนัดนี้นะครับเจอสเปอร์ผมได้มาในราคา 225 พาวก็ประมาณ 9,900 ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะกับแมตช์ใหญ่ขนาดนี้ และประเภทตั๋วนะก็จะมีทั้ง long lower long upper แล้วก็ short side ซึ่งปกติอะแพงสุดก็จะเป็นตรง long lower ครับที่มันจะได้เห็นนักเตะใกล้ๆเลย แต่ถ้าอยากดูเกมชัดๆเนี่ยก็จะต้องนั่งเป็นแบบ long upper เนาะหรือถ้าอยากได้ feeling ก็ short side เลย ฟังเข้ามาเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยเข้าไปดูนี่ครั้งแรก แต่ก็มาครั้งแรกก็เลยอยากเห็นแบบว่านักบอลใกล้ๆก็เลยซื้อแบบ long lower มาครับ นี่ครับทางเข้าของผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยซื้อเป็นตั๋ว West Stand Long Lower ซึ่งตั๋วจะเปิดให้เข้าก่อนแข่ง 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาเดินเล่นดื่มด่ำบรรยากาศไปก่อน ถ้าชนะนะโหฟิน
ได้เข้าสนามแล้วจ้าไม่โดนถามอะไรเลย
กำลังเข้าสนามแล้วครับทุกคน การที่เราได้เข้าสนามมาก่อนนะมันทำให้เราสามารถดูนักเตะ warm up ได้ แล้วก็สามารถมาถ่ายรูปในสนามแบบนี้ได้แล้วรูปสวยมากครับทุกคน เหลือจะเชื่อว่าได้อยู่ตรงนี้ จอร์เกนเซนอยู่ตรงนี้ทุกคนจอร์เกนเซนฟิลิปเฮ้ยฟิลิป พูนมาแล้วทุกคนนักบอลมาแล้ว เอฟโซ นี่ครับยอดกองหน้าของเรากลับมาแล้วดิดิเย่แจ็คสัน นักเตะก็จะลงมา warm up ก่อนเตะประมาณ 45 ถึงครึ่งชั่วโมงครับทุกคน แนะนำให้มาถึงก่อนเวลาเข้ามาดูนักเตะ warm up ได้ครับ warm up ตรงนี้เลยทุกคน อีก 10 นาทีเตะแล้วขึ้นมาได้ที่นั่ง ผมได้นั่งแถว lower นะ แต่ได้เป็นที่นั่งแถว row 33 ซึ่งก็จะอยู่สูงหน่อย มัน max สุดน่าจะ 34 ครับ ได้ 33 ก็เกือบบนสุดเลย ก็เรียกได้ว่าใกล้แต่ยังมองเห็นเกมรู้เรื่องแล้วกันครับตรงนี้ We are Chelsea Chelsea We are Chelsea Chelsea We are Chelsea Chelsea Woo! นักเตะเข้าสนามแล้วทุกคนเลย โอ้โหเชียร์กันมันมากเลย เฮ้ย เขา comeback แล้วครับทุกคนแจ็คสัน โอ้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  โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นไม่เข้าเหรอเอโซ เมื่อกี้ยิงไปไม่เข้าทุกคน ชิบหายละ ชิบหายละโอ้ เฮ้ยคุณโซ่ เชลซีเชลซี ตรงนั้นเขาตบมือหาใครกันครับ งงไหมครับงงเหมือนกันใคร อยู่ในสนาม feel มันดีมากเลยนะเวลายิงเกือบเข้าเลย นิโต้ยิงเกือบเข้าทุกคนเมื่อกี้ โอ้โอ้ เตะมุมมีลุ้นไหม โอ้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 ย ชูดชูดโอ้ จังหวะนี้โอ้ อันนี้ที่มาครับว่าเปิดไปเสา8เซฟบนเส้น2รอบแล้วทุกคนไม่นำสักทีนัดนี้เชลซีต้องชนะนะครับเพื่อกลับไปอยู่ top four แจ็คโอ้ ถึงแม้ว่าแจ็คสันจะยิงเหินไปไกลนะครับแต่แฟนเชลซีในสนามก็คือยังร้องตะโกนนิโก้นิโก้กัน แต่ว่า support กว่าที่คิดอีก โอ้ ซานโชโอ้ยมึงครั้งที่3แล้วนะ เนโตเนโตเนโต โอ้ โอ้ เรียเชลซี จังหวะตะลุมบอลนะทุกคน ใครผลักหน้าโควิลเนี่ย เฮ้ยจังหวะนี้ต้องใบแดงเปล่า We are Chelsea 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 จบครึ่งแรกไปแบบ 0-0 ครับ ต้นเกมมาบุกหนักมาก เพราะว่าการกลับมาของแจ็คสันนี่คือเป็นตัวเก็บบอลได้ดีมาก แต่เหมือนเดิมครับยิงไม่คม จังหวะสุดท้ายคือยังไม่ได้ แล้วก็หลายคนเลยขาดๆเกิน จังหวะสุดท้ายตลอด เชียร์ในสนามคือแบบเชียร์มันมากทุกคน ข้างๆ คือแบบ เฮกันตลอด แล้วแบบจังหวะไหนพลาดอ่ะตบมือเชียร์กันตลอดเลยนะ ให้กำลังใจตลอด หวังว่าครึ่งหลังเชลซีจะยิงได้ครับทุกคน เชียร์กันต่อ บรรยากาศตอนพักครึ่งครับ คือถ้าอยากเข้าห้องน้ำนะครับ ออกมาก่อนบอลจะจบพักครึ่งสัก 10-15 นาทีนะน่าจะดี ตอนนี้ ต่อคิวคน100กว่าคนไม่เข้าแล้วห้องน้ำไปครับไปดื่มด่ำบรรยากาศกันต่อ ไปกันต่อครึ่งหลัง ต้องยิงได้บ้างละเว้ย โอ้โคโค โค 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 จานอน ไอโอ้ยสงสัยจะกลับแมนยู เอ้ เอ้ เอ้ว้าวว้าว Come on Chelsea ไปครับนำ 1-0 แล้วทุกคนกัปตันเอนโซโหม่งเข้าไป โคตรมันเชลซีเชลซีเชลซี เชลซี บรรยากาศตอนที่ยิงได้ครับทุกคน เฮ้ เฮ้ เฮ้2-0ว้าว2-0แล้ว2-0แล้วว้าวว้าว โอ้ เฮ้ย ดีใจอยู่ดีๆ VAR ช็อตฟิวทุกคน ล้ำหน้าอะไรไม่ล้ำเล่าโอ้ ล้ำไรจานเอาอะไรมาล้ำ
สุดท้ายล้ำหน้าตั้งแต่จังหวะเปิดฟรีคิก
ไปครับซานโช วันนี้ได้เห็นโนนี่ มหาเทพโนนี่เราจะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ทุกคน ไคเซโดโดนฟาวเต็มๆแต่กรรมการไม่ให้ฟาวแล้วก็โดนยิงอย่างนี้ ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย อะไรวะจาน ไม่ฟาวได้ไงเอ๊ะมันจะไม่ฟาวได้ยังไงวะมันจะไม่ฟาวได้ยังไง ดู reaction ดู reaction โควิล
ขนาดนี้ไม่ฟาวได้ไงครับทุกคน จะดูอะไรนานขนาดนั้น โอ้ จะให้ฟาวให้ได้เลยเหรอ ดูอะไรนาน เอ๊ เอ๊เอ๊ฟาวฟาวเอ๊ เอ๊ชัดๆว่าฟาวอ้าวโตซินโดนเหลือง กรรมการหนักจริง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ไปกันต่อครับยังนำอยู่ 1-0 ไปกันต่อเชลซีเชลซีเชลซี โอ้ย แจ็คสันออกแล้วครับตอนนี้ลิสเจมเข้ามาแทน ลิสเจมยืนแบ็คขวาแล้วก็เอากุสโต้ไปยืนปีกซ้าย โอ้โอ้ โอ้ โน โน โอ้ เอ้ยโรเบิร์ต ให้มันได้อย่างนี้หลวงพี่ เอนโซโดนเปลี่ยนตัวออกครับตอนนี้ ใกล้จบเกมครับแฟนบอลเริ่มมั่นใจกันแล้วว่าจะชนะ ทดเวลาบาดเจ็บโคตรนานเชลซีเชลซีเชล ไม่หมดเวลาสักทีวะ โอ้ โอ้ ว้าวชนะเว้ย เอ้เอ้ ชนะทุกคนชนะ 1-0 กันถือว่าชนะ เย้ เชลซีเชลซี เชลซีเชลซี กัปตันจอน ได้ถ่ายกับกัปตันจอนไหม เฮ้ยจอน Where you from Thailand? ชนะแล้วทุกคน จบเกมแล้วครับ ชนะไป 1-0 ตอนนี้เรากำลังจะทำภารกิจก็คือรอถ่ายรูปกับนักเตะครับ ดูกันครับว่าจะมีใครออกมาจากประตูลับตรงนั้นบ้างไหมไปดูกันครับว่าเราจะได้เจอนักเตะคนไหนบ้าง
โอ้
สรุปเจอแค่สองคน เพราะรอต่อไม่ไหวดึกเกินแล้ว
กลับมาอีกครั้งกับสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้ครับ วันนี้จะเป็นการมาทัวร์สนาม ซึ่งวันนี้มี matchday เหมือนกันแต่เชลซีเป็นทีมเยือนครับ ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด วันนี้คนก็เลยจะโล่งหน่อย แต่จริงๆจองทัวร์สนามไว้ตอนบ่าย 3ตอนนี้บ่าย 2เดี๋ยวเรามาช็อปตรงเมกาสโตร์แล้วก็ถ่ายรูปเล่นรอบสนามก่อนละกัน วันนี้เอาตากล้องมาแล้ว ฝั่งนี้นะครับเป็นสนามฝั่ง West Stand ซึ่งจะอยู่ติดกับเมกาสโตร์นี่ครับเมกาสโตร์ในวันที่ไม่มีแข่งคนน้อยมาก ไปดูของกัน แจ็คเก็ตคอลเลกชัน120 ปีสวยไหม เอาดีปะ สวยมาก เอาพวงกุญแจเป็นที่ระลึกก่อนเลยครับ ตามชื่อตัวเอง เราจะเป็นต้องมีผ้าพันคออีกอันปะ สวยไหม สวยกว่าเขามาเลือกเองคนเดียว มาสคอตเชลซีจ้ะสิงโตตัวนี้
เอาไหม
เอาแต่ตัวมีกี่ไซส์อะ ทุกคนพอมาลองใส่ ก็สวยเลยชุดนี้ ซื้อเลยดีไหม
ซื้อเลยโคตรสวย
งั้นไม่เอาชุดข้างล่างกันนะ ไม่เอาชุดดำกันนะ
สวยมาก ขอยืมด้วยดิ
เริ่มทัวร์แล้วครับ เกือบเข้ามาไม่ทัน เดี๋ยวเราแปะทางเข้าให้ดูนะ มันต้องมารับตั๋วตรง museum ก่อนถ้า book ล่วงหน้ามาหุยเหมือนเดินขึ้นสนามเลย part แรกของทัวร์ครับ เป็นการฟังประวัติของสนามครับ ไกด์จะเล่าให้เราฟังว่าเชลซีสร้างมายังไงสนามจุได้กี่คน นี่ครับ เก้าอี้ของตัวสำรอง ถัดมาครับเขาจะให้เราเข้ามาตรงห้อง Press Conference ห้องสัมภาษณ์ของกุนซือแล้วก็นักเตะก่อนแข่ง ห้องนี้ที่เรามักจะเห็นก่อนแข่งที่โค้ชจะสัมภาษณ์ตรงนี้ มาเลสกาเราจะสัมภาษณ์ตรงนี้ หรือแม้กระทั่งตอนซื้อตัวนักเตะอะไรเงี้ย ก็จะเปิดตัวถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ ถ่ายรูปจับมือกันแบบนี้ ปิ้ง เข้ามาห้องนี้ปุ๊บเขาก็จะให้เราไปถ่ายรูปเสมือนว่าเราเป็นกุนซือนั่นเอง มาจากห้อง press conference ครับ จะเป็นห้องแต่งตัวนี่เป็นห้องแต่งตัวทีมเยือน ก็จะมีเสื้อแบบนักเตะตำนานหลายๆคนที่มาแข่งกับเชลซีอ่ะเขาก็เก็บเสื้อไว้ตรงนี้ มีอะไรเนี่ยโรนัลโดโอ้ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า อิบราฮิโมวิชอันนี้อ่านว่าอะไร
คุณหู
กุนอาเกโล แล้วตรงนี้ห้องแต่งตัวของเชลซีครับ เห็นว่าสวยกว่าตรงห้องแต่งตัวทีมเยือนเยอะเลย ลิสเจมนั่งตรงนี้ ลิสเจมนั่งตรงนี้เลยห้องเปลี่ยนตัว ระยะเวลาในการเข้าไปถ่ายรูปในห้องแต่งตัวเมื่อกี้คือสั้นมาก ดังนั้นต้องจับจองตำแหน่งเสื้อที่ต้องการถ่ายให้ไวครับ แล้วก็รีบถ่าย ตอนนี้step ต่อไปก็คือจะได้ลงไปที่สนามอีกรอบ คราวนี้น่าจะให้ไปถ่ายรูปที่สนาม ได้เหยียบหญ้าสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงแม้จะนิดนึงก็ยังดีเขาให้เราได้มานั่งที่นั่งโค้ชแล้วก็ที่นั่งนักเตะเบาะคือนุ่มกว่าที่นั่งคนดูเยอะเลย นี่คือบล็อกที่เวลาโค้ชจะออกมาสั่งการนะห้ามออกมาเกินบล็อกนี้แล้วอยู่ได้แค่คนเดียว ถ้าออกไปเกินเส้นจะโดนใบเหลืองที่เรา หญ้าที่สนามเชลซีเขาบอกว่าเป็นหญ้าแท้ 95% แล้วก็หญ้าเทียม 5% ออกแบบสนามเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น slope เพราะว่าลอนดอนฝนตกบ่อย มันก็เลยจะต้องทำสนามให้มันเป็น curve ตอนนี้นะครับเหมือนเขาก็กำลังจะพาเราไปทุกฝั่งของสนามเชลซีเลยฝั่งเนี้ยที่เราอยู่ตอนแรกอะคือฝั่ง East Stand ตอนนี้กำลังจะมาตรงไหนวะขึ้นชื่อให้ดูแล้วกัน ติงฝั่งนี้ ตอนนี้ลุงจะพามาตรงฝั่ง The Shed End ครับ เป็นฝั่งที่นั่งฝั่ง short side เวลาเชียร์
แล้วมันเห็นแบบเห็นกว้างเลยนะ
ถ้าอยู่สูงๆอ่ะจะเห็นกว้าง แต่ถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะจะใกล้นักบอลมาก เวลานักบอลยิงเข้าอ่ะจะมาดีใจจะดีใจกับตรงนี้เลย ซึ่งเป็นแบบที่นั่งตรงโซนที่เขาให้ยืนเชียร์ ปกติในสนามเขาให้นั่งเชียร์ แต่ตรงข้างล่างอ่ะจะเป็นยืนเชียร์ ตั๋วถูกด้วยครับฝั่งเนี้ย จบ stadium tour แล้วครับ ด้วยความว่องไว
ไวมากเอ้ยแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เรียกว่าไวนะ เพราะเราเข้าบ่าย 3ใช่ป่ะ ตอนเนี้ยบ่ายโมง55แล้วนี่เราอยู่ 55 นาทีเลยนะ
อุ๊ย พอให้เวลาชั่วโมงหนึ่งก็มันก็ครบเนาะแต่จังหวะได้ถ่ายรูปหรืออะไรอ่ะมันน้อยมากเลยทุกคนถ่ายแทบไม่ทัน เทียบกับวันที่มาดูที่สนามเนี่ยมันจะแบบถ่ายรูปได้เยอะกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้เข้ามาดูอีกแบบหนึ่งก็feel good เหมือนกัน แล้วก็ได้เข้าไปห้องแต่งตัวด้วย ที่สำคัญนะ เดี๋ยวเราได้ไป museum ด้วยครับเนี่ยแล้วพอทัวร์เสร็จการตลาดเนาะ
เออพาไปช็อป
พามาช็อปเลยหาเสื้อเพิ่มอีกสักตัวดีกว่า อยากได้เล่มนี้มาก มันเป็นหนังสือรวมตำนานเสื้อเชลซี แต่กระเป๋าเต็มอยากได้อยากเอาไปเก็บ สรุปเอามาเลยแล้วกันครับแจ็คเก็ต2ตัว มันสวยมันไม่มีขายที่ไทยด้วยเนาะ แล้วก็เอาแต่ตัวที่ไม่มีขายในไทยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเก็บตรงข้างสนามกันต่อครับ ตรงนี้คือ The Shade Wall ที่จะเป็นตำนานของเชลซีทั้งหลายจะมีรูปตำนานอยู่ตรงนี้เชิญฟังโกโซล่า ปีเตอร์เช็คครับ ยอดโกงเชลซี นี่เป็นรูปเซฟจุดโทษปีนี้เลยปี 2012 ที่เซฟจุดโทษบาเยิร์นมิวนิกแล้วได้แชมป์ยูฟ่าครั้งแรก แล้วนี่เลยตำนานที่ทำให้ผมเชียร์เชลซีครับดิดิเย่ด็อกบานัดแรกอะที่ผมดูและเชียร์เชลซีเลยก็คือปีนี้เลยปี 2012 ที่ด็อกบาทำประตูตีเสมอบาเยิร์นแล้วก็ยิงจุดโทษพาเชลซีได้แชมป์ยูฟ่าครั้งแรกนี่ เพิ่งเอาไปสกรีนด็อกบามาสดๆร้อนๆเลยครับ
ทำท่าเดียวกัน
จูบตาสโมสรทีหนึ่ง ไหนใครเชียร์เชลซีปีเดียวกันบ้างครับปี 2012 ที่ได้แชมป์ยูฟ่าลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะนี่ยอดกัปตันจอห์นเทอร์รี่ล่าสุดเพิ่งเจอเขาในสนามตอนที่ดูนัดสเปอร์มาดูเชลซีแข่งด้วย และนี่คือตำนานเชลซีคนเดียวเท่านั้นครับที่มีรูปปั้นอยู่หน้าสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ปีเตอร์ออสกูดถามว่าเกิดทันไหมไม่ทันแอชลีย์โคครับแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งของเชลซีแล้วก็ของทีมชาติอังกฤษแล้วกันซุปเปอร์แฟรงค์ครับอันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดเป็นทั้งยอดตำนานของเชลซีแล้วก็กลับมาเป็นโค้ชให้เราได้ถึง2รอบถึงแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีก็ตามหลายคนจะไม่ทันครับว่านี่คือโลโก้อะไรอันนี้คือโลโก้แรกของสโมสรเชลซีครับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนี่ครับเชลซี The Shade Wall ถ้าใครมาตรงสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็แวะมาถ่ายรูปกับเหล่าตำนานที่อยู่ตรงกำแพงตรงนี้ได้เขาแปะประวัติไว้เพียบเลย แล้วตรงนี้นะครับที่เมื่อกี้เรามา Stadium Tour ต้องมาแลกตั๋วตรงนี้นะแล้วก็หลังจากที่เราเข้า Stadium Tour แล้วก็ช้อปปิ้งเสร็จเราก็จะมาดู museum ต่อที่จะมีพวกถ้วยแชมป์แล้วก็ประวัติพวกเสื้อบอลครับ museum จะอยู่ชั้น 2ไข่ฮาวายไข่ฮาแวต บ๊ายบาย อันนี้เป็นรองเท้าสตั๊ดคู่จริงๆของตำนานเชลซีครับวิลเลียน เคิร์ตซูมาเอ้ยมันไม่ใช่ตำนานแค่เป็นนักเตะเก่า นี่ครับก็จะเป็น 11 ตัวจริงนัดชิงที่ได้แชมป์ยูฟ่าครั้งแรกปี 2012 ครับทุกคนเสื้อตัวนี้เลยที่ด็อกบายิงจุดโทษเข้าพาเชลซีได้แชมป์แล้วนี่ครับเสื้อแชมป์ยูฟ่าปีล่าสุดที่เราเพิ่งได้มาของจริงอยู่นี่เลย ห้อง Trophy Room ถ้วยแชมป์ นี่คือแชมป์ทั้งหมดของเชลซีครับตรงนี้น่าจะเป็น FA ครับอ๋อมีบอกด้วยว่านัดชิงเจอใครแล้วนี่โอ้โหถ้วยใหญ่แชมป์ยูฟ่าแชมป์ยูโรป้า และนี่ครับจะต้องถูกใจนักสะสมมากๆ คือห้องรวมเสื้อเชลซีครับโอ้โหจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในนักสะสมเสื้อคนหนึ่งโอ้โหแล้วดูแต่ละปีนี่ครับ ปียอดฮิตได้แชมป์คัพวินเนอร์แชมป์ตรงนี้ปีโซล่านี่ครับเสื้อแชมป์ยูฟ่าปีแรกตัวเดียวกันเลย
ก่อนจะจบคลิปไปก็ขอมาสรุปงบค่าใช้จ่ายในการมาดูเชลซีที่อังกฤษนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้คนที่มีความฝันอยากมาดูเชลซีที่อังกฤษสักครั้งในชีวิต แต่ต้องขอเกริ่นก่อนว่าจริงๆทริปเนี่ยผมไปเที่ยวหลายวันแล้วก็หลายประเทศด้วย แต่ถ้าเอาเฉพาะการมาดูบอลนะครับแนะนำ5วัน 4 คืนกำลังดีเลย เริ่มที่ตั๋วบินไปกลับผมได้มาในราคา 30,000 บาทครับถัดมาเรื่องโรงแรมผมแนะนำให้แฟนเชลซีพักแถวย่านเอิร์ลคอร์ตครับเพราะว่าใกล้กับสนามเชลซีมากๆแถมราคานะจะดีกว่าตรงกลางเมืองด้วย อย่างโรงแรมที่ผมได้มาประมาณคืนละ 6,000 บาทครับแต่ราคามันก็จะสวิงอยู่ระหว่าง 5,000 ถึง 6,000 ประมาณนี้ ตีไว้ก่อนว่าคืนละ 5,000 นะครับ ถ้า 4 คืนก็ 20,000 บาท และปกติมาต่างประเทศเราก็ไม่ได้มาคนเดียวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็หารกัน 2 คนค่าโรงแรมก็เหลือ 10,000 บาท ถัดมาเรื่องตั๋วบอลถ้าไม่กด skip ข้ามไปผมบอกไปแล้วนะ คือผมได้มาในราคา 225 พาวก็ประมาณ 9,900 บาท แต่ราคามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแมตช์ด้วยนะ แต่ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 7,000 ถึง 10,000 ประมาณนี้ แล้วแต่ละที่นั่งนะราคาก็ไม่เท่ากันด้วย แพงสุดจะเป็น long lower ครับ ราคาตรงกลางก็จะอยู่ที่ long upper แล้วก็ถูกสุดก็คือตรง short side ครับ แต่ถ้ามาครั้งแรกนะ แนะนำ long lower ไปเลยคุ้มมากได้เห็นนักเตะใกล้แล้วก็มองเกมชัดด้วยแล้วเดี๋ยวผมแปะให้อีกทีครับว่าผมซื้อตั๋วจากที่ไหนเนี่ยเพจนี้เลยครับตั๋วฟุตบอลเชลซีซึ่งไม่ได้ขายแค่ตั๋วของเชลซีนะครับขายตั๋วของทีมอื่นๆด้วยในพรีเมียร์ลีกแล้วก็พี่เขาบริการดีมากๆ เราสงสัยอะไรอะสอบถามเขาเขาตอบไวมากเลยครับทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นแมตช์กลางสัปดาห์นะ บางทีอยู่แค่ประมาณ 4-5,000 ก็มีเหมือนกัน ถัดมาค่ากินในลอนดอนของผมมาตกประมาณวันละ 2,500 ครับ 5 วันก็ 12,500 บาท ถัดมาค่าเดินทางในลอนดอนก็ประมาณวันละ 300 บาทครับ 5 วันก็ 1,500 แล้วถัดมาครับมาดู matchday ของเชลซีถึงอังกฤษแล้วก็ต้องมาทัวร์สนามด้วย ค่าทัวร์สนามก็จะอยู่ที่ 30 พาวครับก็ประมาณ 1,300 บาท ซึ่งแนะนำให้จองออนไลน์ไว้ครับ เดี๋ยวขึ้นเว็บให้ดูฟึ้มนี่เว็บนี้ ซึ่งถ้าจองออนไลน์มาราคาจะถูกกว่าไปซื้อที่หน้าสนามครับ แล้วสุดท้ายเลยนะครับก็คือค่าทำวีซ่า UK ซึ่งของผมมาทำระยะสั้น 6 เดือนไว้ครับก็จะอยู่ที่ราคา 5,200 บาท อันนี้เป็นแบบที่เราไม่ไปจ้างเอเจนต์นะ ถ้าไปจ้างเอเจนต์ก็จะมีประมาณบวกเพิ่มอีก 3,000 ถึง 5,000 บาท แต่สามารถทำเองได้ครับไม่ยาก ซึ่งผมก็มีคลิปสอนทำวีซ่า UK ไว้ด้วย คลิปนี้ครับฝากกด Subscribe รอไว้ก่อน เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดมาดูเชลซีที่อังกฤษ 5 วัน 4 คืน งบรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ 74,000 บาทครับ แต่ถ้ามาถึงทั้งทีมันก็ต้องมีเผื่องบไว้ช้อปปิ้งด้วยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่เมกาสโตร์หรือของในลอนดอนอื่นๆต่างๆอีก แล้วงบพวกนี้นะยังไม่รวมค่าเข้าสถานที่ที่เที่ยวต่างๆในลอนดอนด้วยนะ ก็อาจจะเผื่อเงินไว้ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทเนี่ยคิดว่า
มาดูบอลได้แบบสบายเลยครับ แล้วก่อนจะไปขอฝากช่อง TikTok อันนี้ไว้หน่อยครับเผื่อแบบอยากได้ข่าวสารเชลซีหรือแบบพวกสถิติต่างๆ เป็นคลิปสั้นๆ ก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ ก็ขอปิดคลิปการมาดูเชลซีที่อังกฤษตรงนี้เลยแล้วกันครับ
ไว้มาอังกฤษรอบหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาอีก
ใครสงสัยเรื่องการดูบอลตรงไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ
บาย